สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับเรามาดูข่าวเชลซีวันนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีในวันนี้ แลมพาร์ดพอใจสิงห์เก็บ 1 แต้มและก็คลีนชีท โดยกันนี้แฟรงค์แลมพาร์ดผมผู้จัดการทีมเชลซีโอเคกับผลเสมอเซบีย่าไป 0-0 ในเกมเปิดหัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในฤดูกาลใหม่ชี้ควรได้คลีนชีทนัดนี้ดีแล้วเพราะนัดล่าสุดในลีกเสียประตูท้ายเกม โดยเชลซีเปิดรังเสมอกับเซบีย่าไป 0-0 ในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนะฮะนัดแรกทำได้ 1 คะแนนขณะที่เกมลีกล่าสุดพวกเขาปล่อยให้กับเซาแธมป์ตันตามตีเสมอไป 3-3 ในช่วงท้ายเกม โดยกันนี้แลมพาร์ดเปิดใจมาว่าผมเนี่ยรู้สึกดีนะที่เราเก็บคลีนชีทได้ มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องต่อสู้ให้ได้มาอยู่กับเราตลอดเดียโก้เชวาสุดยอดเลยนะเขามีทั้งประสบการณ์และก็คุณภาพขณะที่ทางเอดูอาร์แมนดี้ก็เซฟได้ไป1ครั้งเขาเซฟได้ดีเลยทีเดียวใช้เท้ากับบอลได้ดีเยี่ยมมันเป็นฟอร์มการเล่นที่มีระบบเป็นอย่างมากของเราเหรอการเจอกับทีมที่ดีแบบนี้ เซบีย่านั้นทำได้อันตรายหลายครั้งนะฮะเช่นลูกเปิดจากด้านข้างเข้าเขตโทษ พวกเขาเนี่ยเล่นได้ดีเป็นอย่างมากๆเลยและก็เป็นทีมที่มีคุณภาพเรามีโอกาส 2-3 ครั้งในเกมนี้มันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะรัดกุมนะฮะเรารับได้1คะแนนแล้วก็เดินหน้าต่อไปทั้ง2ทีมเหมือนแฮปปี้กับคะแนนที่ได้นะ เราเสียประตูในช่วงนาทีสุดท้ายนัดก่อนหน้านี้ดังนั้นเมื่อคุณมีความรู้สึกค้างคาอยู่ในหัวก็คงจะไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอนดังนั้นคลีนชีทนัดนี้จึงสร้างความมั่นใจให้กับเราขุนซือหนุ่มคนนี้ได้กล่าวปิดท้ายครับ เอามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เชลซีเสมอกับเซบีย่าไป 0-0 เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสิงห์บลูเสมอแบบไร้สกอร์ เรามาดูกันดีกว่านะผมว่าแต่ละประเด็นนั้นมีอะไรกันบ้างเริ่มจากประเด็นที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันเกมจืดชืดหาจังหวะจบที่มีลุ้นแทบกันไม่ได้เลย โดยตลอด 90 นาทีในเกมนี้เซบีย่าเป็นฝ่ายครองบอลได้เหนือกว่าเล็กน้อยนะฮะและแม้จะสามารถเคาะบอลเท้าสู่เท้าได้ค่อนข้างจะแม่นยำแต่ก็แทบเจาะลึกเข้าไปในลุ้นทำประตูในพื้นที่อันตรายของเชลซีไม่ได้มากนักเช่นเดียวกับเจ้าบ้านที่แม้แดนกลางจะเป็นรองแต่ก็พอจะมีลูกวางบอลยาวนะฮะเข้าไปอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่สามารถสร้างความหนักใจให้กับทางโบโน่ในตะวันของผู้มาเยือนได้เลยจนจบเกมต่างฝ่ายต่างยิงตรงกรอบไปเพียงแค่2ครั้งเท่านั้น ต่อมาข้อที่ 2 ก็จะเป็นเซบีย่าเล่นสมดีกรีแชมป์ช่วยเล็ก วันนี้ทีมแชมป์ยูโรปาลีกฤดูกาลก่อนนะฮะต้องบอกว่าเป็นฝ่ายทำไม่ดีกว่าเจ้าบ้านอยู่เล็กน้อยโดยเฉพาะแดนกลางที่สามารถคุมเกมเอาไว้ได้และต่อบอลบนพื้นเท้าสุดเท้าได้อย่างแม่นยำแถมความสามารถเฉพาะตัวก็ดูไม่เป็นรองเจ้าบ้านนะฮะที่ก่อนเกมหลายคนคงมองว่าเชลซีนั้นน่าจัดชุดใหญ่ส่งสตาร์ดังลงสนามแทบจะครบทุกตำแหน่งซึ่งจะเป็นฝ่ายเปิดเกมบุกเข้าใส่ตลอด 90 นาทีแต่ว่าเซบีย่ากลับพิสูจน์ให้เห็นด้วยผลงานแล้วว่าที่ผ่านมานั้นไม่ใช่เพราะโชคช่วยแต่เพราะพวกเขาคือระดับท็อปของยุโรปอย่างแท้จริง จะมาข้อที่ 3 ก็จะเป็นแมนดี้ตอบโจทย์นายทวันแต่ซูมายังไม่มา โดยเกมนี้แม้ว่าจะมีจังหวะเซฟไม่มากมายนักแต่ก็ถือว่าไอดูอาร์เมนดี้คนนี้ผู้รักษาประตูคนใหม่ของสิงห์บลูนะฮะมีโอกาสได้พิสูจน์ตนเองในการทำหน้าที่ด่านสุดท้ายให้กับทีมได้ดีพอสมควรทั้งการออกบอลจังหวะเซฟจังหวะการตัดสินใจและที่สำคัญคือการเล่นบอลด้วยเท้าที่วันนี้ดูไว้วางใจและก็ไม่มีจังหวะผิดพลาดให้เห็นแต่ในขณะเดียวกันเคิร์ซูมาเนี่ยที่พลาดในเกมก่อนวันนี้ยังคงมีจังหวะรับส่งบอลขาดๆกันเกินจับบอลลั่นให้เห็นอยู่หลายครั้งจนเกือบสร้างโอกาสทองให้ผู้มาเยือนอยู่หลายครั้งซึ่งในวันนี้บางทีอาจจะถึงเวลาที่ทางแลมพาร์ดนั้นต้องดึงไพ่ใบสุดท้ายออกมาแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้แล้วเพราะยิ่งปล่อยไว้นานอาจจะสายเกินไปก็เป็นได้ ซึ่งไพ่ใบนั้นก็คือรูดิเกอร์นั่นครับ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะ3ประเด็นร้อนหลังเกมนะผมของทางเชลซี เสมอกับทางเซบีย่าไป 0-0 ในนัดศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แมนดี้ซิลวาฟอร์มเด่นตัดเกรดแข้งเชลซีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นัดเสมอกับเซบีย่าไป 0-0 เมื่อค่ำคืนวันนี้ นี่ก็จะเป็นการตัดเกรดการแข่งขันคู่ระหว่างเชลซีและก็เซบีย่านะฮะที่เสมอกันไปในนัดเมื่อคืนนี้ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์บ้านของเราเอง เริ่มจากคนแรกกันก่อนกันแล้วกันนะฮะเอดูอาร์แมนดี้คนนี้กลับมาลงสนามเป็นเบอร์หนึ่งอีกครั้งในวันนี้โดยมีจังหวะเซฟช่วยทีมให้เห็นอยู่บ้างภาพรวมจัดได้ว่ามีความนิ่งและตัดสินใจจังหวะต่างๆได้ดีได้ไป 7 คะแนน ลิชเจมมีโอกาสเติมเกมรุกขึ้นสูงอยู่หลายครั้งในวันนี้แต่ดูเหมือนลูกเปิดของเจ้าตัวจะยังกดดันแนวรับของทีมเยือนได้ไม่ค่อยดีนักได้ไป 6.5 คะแนน เชียโกซิวาโดนิ่งขึ้นพอสมควรในเกมนี้นะฮะจังหวะป้องกันลูกตั้งเตะถือว่าทำได้ค่อนข้างจะดีไม่มีข้อผิดพลาดในเกมการรับส่งบอลให้เห็นได้ไป 7 คะแนน เคิร์ตซูมามีจังหวะได้มงลุ้นทำประตูอยู่บ้างนะฮะแต่เกมรับดูจะมีปัญหาเล็กน้อย โดยเฉพาะการเข็นเกมขึ้นจากแดนของตนเองเพราะเมื่อโดนเข้ามาบีบมักจะดูลนๆหน่อยจนเสียบอลในแดนของตนเองอยู่หลายครั้งได้ไป 6 คะแนน เบนซิเวลไม่ค่อยมีบทบาทในการเติมเกมรุกทางกาบซ้ายมากมายสักเท่าไหร่นักแต่เกมรับโดยเฉพาะครึ่งหลังนั้นจัดว่าจัดจ้านนะฮะค่อนข้างจะดีในการรับมือกับความเร็วของตัวริมเส้นผู้มาเยือนได้ไป 6.5 คะแนน ชอจินโญ่วันนี้ดูจะไม่สามารถคุมเกมแดนกลางเอาไว้ได้นะฮะแถมโดนใบเหลืองตั้งแต่ต้นเกมทำให้จังหวะเข้าตัดบอลทำได้ไม่ค่อยเต็มที่นัก จนบ่อยครั้งที่ทีมเยือนสามารถต่อบอลขึ้นมาเจาะบริเวณตรงกลางสนามได้ได้ไป 5.5 คะแนน เอ็นโกโรกองเต้ยังคงเป็นพึ่งงานคอยช่วยไล่บอลตัดเกมในแดนกลางได้ดีแต่บทบาทในการเติมเกมรุกยังคงไม่ใช่จุดเด่นของเจ้าตัวในเกมนี้เช่นเคยได้ไป 6.5 คะแนน ไคส์ฮาเวิร์ดเป็นอีกเกมที่ตัวรุกชาวเยอรมันรายนี้ ค่อนข้างจะเงียบไปหน่อยนะฮะแม้จะมีโอกาสได้ต่อบอลกับเพื่อนร่วมทีมอยู่บ้างก็ตามแต่ก็ยังไม่สามารถสร้างความแตกต่างใดๆในเกมวันนี้ได้เลยได้ไป 6 คะแนน เมสันเมาส์ขยันไล่บอลในแดนหน้าแต่บทบาทเกมรุกยังไม่โดดเด่นอะไรมากมายนักแถมดูจะเหนื่อยล้ากับการลงเล่นอย่างต่อเนื่องหลายต่อหลายนัดได้ไป 6 คะแนน คริสเตียน พูลิซิสวันนี้ยังคงแผงฤทธิ์ไม่ออกนะผมสลัดกัปตันอเมริกาของเราแต่ความคล่องตัวและเขาเนี่ยก็พอจะสร้างปัญหาให้กับแนวรับทีมเยือนได้อยู่บ้างนะฮะได้ไป 6.5 คะแนน ชิโมแวนเนอร์มีโอกาสได้จบสกอร์อยู่หลายครั้งแต่ในครึ่งแรกแต่ก็ยังไม่เฉียบขาดเท่าที่ควรนักส่วนครึ่งหลังดูบทบาทกับเกมจะลดลงไปหน่อยมีลุ้นจากจังหวะวางบอลยาวและใช้ความเร็ววิ่งแข่งกับกองหลังทีมเยือนให้เห็นอยู่บ้างตลอดทั้งเกมนะฮะได้ไป 6.5 คะแนน ส่วนตัวสำรองนั้นก็จะมีนะครับผมมาเทโอโควาซิสคนนี้นะฮะลงมาแทนที่ของจาจินโยและก็ถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียวในการลำเลียงบอลจากหน้าปากประตูขึ้นมาที่กลางสนามในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายได้ไป 6.5 คะแนน แทมมี่อับราฮัมคนนี้ก็ลงมาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ1นาทีก่อนจะหมดเวลานะฮะและก็คารามัสันโอดอย คนนี้ลงมานะผมก็ก่อนจะหมดเวลา2นาทีนั่นเองครับก็งานนี้ก็ไม่มีคะแนนกันไปนะฮะ2คนนั้น และนี่ก็เป็นการตัดเกรดแข้งของทางเชลซีนะฮะนัดที่ต้องเจอกับทางเซบีย่าเมื่อคืนนี้ก็แบ่งแต้มกันไปคนละ1แต้มนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ตะลึงทั้งคณะเชลซีใส่ชื่อเช็คใน 25 แข้งลุยลีกผู้ดี โดยงานนี้เชลซีประกาศ 25 ขุนพลทำศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโดยงานนี้แฟนลูกหนังสุดเซอร์ไพรส์เพราะมีชื่อปีเตอร์เช็คตำนานโกคนเดิมนั้นอยู่ด้วยนะฮะโดยเหตุผลที่สิงห์บลูนั้นทำแบบนี้เนื่องจากเป็นการป้องกันเอาไว้เพราะว่าไม่สามารถคาดเดาสถานการณ์ในปัจจุบันของพวกเขาได้ โดยงานนี้เชลซีสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับผมสร้างเซอร์ไพรส์สุดด้วยการแถลงการยืนยันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าเขาจะใส่ชื่อปีเตอร์เช็คตำนานผู้รักษาประตูอยู่ในรายชื่อ 25 ขุนพลสิงห์สงครามเชลซีสำหรับลงแข่งขันในเกมลีกในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นี้ ซึ่งอดีตนายทวารวัย 38 ปีคนนี้ปัจจุบันรับหน้าที่นะฮะเป็นที่ปรึกษาด้านเทคนิคให้กับทางเชลซีผ่านการเฝ้าเสาให้กับต้นสังกัดมากถึง 494 เกมตั้งแต่ปี 2004 ถึง 2015 นะฮะก็มีชื่อเป็นผู้รักษาประตูมือ 4 ต่อจากทางเกปาสวารกา เอดูอาร์แบนดี้และก็วิลลี่กาบาเยโรนั่นเอง แถลงการของเชลซีระบุเลยว่าปีเตอร์เช็คเนี่ยมีชื่อในทีมในฐานะผู้รักษาประตูฉุกเฉินนะฮะนี่เป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนเนื่องจากไม่สามารถคาดการณ์สถานการณ์ต่างๆในปัจจุบันนี้ได้เพราะสาเหตุของวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เขาเนี่ยจัดอยู่ในฐานะนักเตะที่ไม่มีสัญญา ทั้งนี้ผมตำนานโกทีมชาติเช็กเนี่ยประสบความสำเร็จมากมายกับทางเชลซีด้วยการคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 4 สมัย FA คัพ 4 สมัยยูฟ่ายูโรปาลีก 1 สมัย และก็ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 1 สมัยนะฮะ ก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลในปี 2015 นั่นเองครับ และก็กลับมาอยู่กับเชลซีอีกครั้ง โดยงานนี้ก็เป็นการแขวนสตั๊ดและก็มาเป็นประธานฝ่ายเทคนิคของทางเชลซีนั่นเอง โอ้โหนะฮะ ถือว่างานนี้นะผม การเป็นมาของทางปีเตอร์เช็คคนนี้ก็มีความผูกพันกับเชลซีมากมายซะเหลือเกิน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ